เนี่ย ว้าเห็นแล้ว ฮู้สามจักตัวนะ หาเนาะ
อืม
เอาปลดปลด
สี่ห้า
อืม อย่าดึงมองเด้อมองสิขาดเด้อ พี่น้องได้ได้เติบแล้ว ทำกินเนาะ
โอ้ตัวนี้ไข่
ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
สบายดีพี่น้องต่ออีพีที่สองเนาะ ตอนนี้เขาก็มาสิยะมาสิยามมองพี่น้องตอนนี้ก็หาโมงอะเนาะสี่โมงหาโมงพี่น้องเขาสิมายามมองเนาะ เขาเจ้ายังกินปลาอยู่พัวจีบเฮาพี่น้องปลายังถือเลยอยู่พี่น้องถ้าสิกินมาว่าเนาะ ถ้าเดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มกันพี่น้องปลามองเขาเนาะ เดี๋ยวเหมือนกันเอาให้ร้านเขาถือกล่องให้ไป ย่างถือดีๆเจ้ามันก็เปียกคือเก่าเนี่ยเปียกโลดไม่ต้องย่านเปียก เดี๋ยวพี่น้อง มาเบิ่งเนาะปลามองเฮาจะสิได้หรือบ่ได้เนาะเดี๋ยวไปรอลุ้นนำกัน มองหัวเดียวเลยพี่น้องเฮาเนี่ยเอามาใส่นี่เต็มนี่ประจักษ์เนาะ ไป แต่เขามีตากล่องไหมมื้อนี้ ตากล่องหน่อยจิ้วๆย่างเว้นมาทำไมพี่จะหน่อยตก โอ้ตีนตุบเตี่ยมตัวมันประจักษ์น้ำ มีแต่ตัวใหญ่เลยนะ ห่านบอกว่าย่างดีๆเด้อสิตกคุม ไปเดี๋ยวเราหลุดเหมือนกันพี่น้อง อ๋อพี่น้องเอ้ยถือกะตัวอ่ำเลยมึงนี่ ถือดีถือดีๆเด้อเด้ออย่าอย่าจะสั่นนะถือดีเปียกกระซ่างมันจ้ะ นี่ โอ้มือตั้งนาน เดินเปมอ่ะ โอ้ตีนเพื่อยังไหมยังไหม โอ้น้ำน้ำ เห็นไหม
โอ้
โอ้ โอ้ตัวใหญ่ใหญ่เนี่ยเฮ้ย ทำผ้ามือเห็นไหม
ของข่อยเห็นใหญ่กว่านั้นอยู่ไปวันนี้มาติดใหม่เอาไปกินเด้อ
เดี๋ยวไปนี่ดู เดี๋ยวเขาเขาเขาสิมาจิกตีนพี่น้องเพราะว่าตีนมันเพิ่มน้ำมันอยากไหลเนาะ
โอ้ยเนาะ
ตัวใหญ่นี่นะ
เนาะ
โผล่มาใส่ ฮู้ นี่เนาะ
ยัง
น้องเขาจะเปล่าจะเปล่าถือดีๆกล่องกันจะอ้วนทั้งกล่อง นี่เนาะ พี่น้องโอ้ โอ้พรีปี เสียงนี่มันยังปวดเนี่ยอะไรปลา มันคือปลาถือคลิปเนาะสอกเอาเลย ทั้งหมดไปเราจะ มาเอาอย่างจิกตีนะพี่น้องยาวมาปลากันเนาะ อู้ เนาะ อู้
นี่
อู้
โอ้ลายไป
ปลายังอีกนะมึงเนี่ยน้องมึงนี่น้อง
อู้ ติดกันไปแถวไปแถว ปาตัว
ถือดีถือดีกล่องกันถือดีๆอย่างนี้ไหม อ๋อตีนมันเคินซื่อๆเห็นบ่ล่ะเห็นอยู่บ่ล่ะ เอาไปแล้วจ้ะ อืม ตัวนี้ปลาข้อ อุ้ย เกือบไป นี่อู้ อู้น้ำ เนื้อเนื้อเลย ว่ามันเคินดิน เอาดีเอาดีดี เห็นอยู่ไหมน่ะ
เห็น
ปลาคอ อู้ทุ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 ไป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  เดี๋ยวบัดเฮาสิจิกตีนอู้ ทำดีๆก้มก้มดีๆ โอ้ โหพี่น้อง ปลาเค็งนี่สุดยอดนะมันสิปากมือเนาะ อ้าวไปไปไป โอ้ยไปเลย ตัวนี้ซะ
อ่าเอาแล้วบัดนี้
ไปซะพี่น้องเอ้ย
ตัวหนึ่งไป
อู้
โอ้
จะบ่ค่อใหญ่เลย
ใหญ่ไป ใหญ่ได้ปัด
คือว่าโอเคนะสามีมองว่าท่านสุดได้พี่น้อง ยามบ่บ่เท่าไรแมตร เบิ่งแจ้งบ่ใช่ ให้หมอยามสมอถือกล่องบ่ได้เรื่อง สั้นๆนี่ดิ สั้นนี่ดิ ขาผุไว้จังหน่อยนี่พอน้ำมันยังได้อยู่น้ำมันจะอยู่อู้นี่เหรออู้มันยังอยู่น้ำ อู้เนาะเบิ่งน้ำ เดี๋ยวจะตั้งเตียงมองระวังเตียงมองอู้ เนื้อเนื้อเลยปลาคอใหญ่ เอามาไก่นี่นี่ก็บีบมันออก
อู้มันติดอยู่
อืมฮ่าสิปลดมา สุนัขจะตายปลาคอ มีตกนะสัน ปลามองได้ดีเลย พอปลาลงมาแต่ข้างให้ข้างหน้าไปไป ไปไปไป เข้าบริจิกตีนนี่ โอเค หนึ่งก็เข้าเห็ดไป โอเคนี่มันเจ็บมือมันปากมือครับปวด โอ้มีแต่ปลาของดิอ้วยไปผม เห็นละ เห็นละ เห็นเหรอ โอ้ นั่นนั่นนั่น โอ้โหเห็นเหรอ
สามตัวเลี้ยน
เฮ้ยตัวลุ่มอยู่ลุ่มยังไง
โอ้
สี่ห้าเออ
หลายขนาด
คักคัก ฮะก็เมื่อปวดด้วยหันย่อขึ้นนะฮะ
อี
ย่อขึ้นนะ ว้าเห็นเหรอ ฮู้สามตึกตัวน้ำ หาเนาะ
อืม
เอาปวดปวด
สี่ห้า
อืม อย่าดึงมองเด้อมองสิขาดเด้อ พี่น้องหลายได้เติบแล้ว ทำกินเนาะ
โอ้ตัวนี้ไข่ ไข่มัน
อันนี้ไก่ยามนี่เอาซื้อกล่องว่าสิปดเองนี่น่าจะสีเพชรมองขาดนะ เอาซื้อซื้อนี่ ตัวนี้สิไปโอ้ ปลาตาใสเออปลาปากพี่น้องตัวใหญ่นะ ยังเป็นเป็นอยู่
เบิ่งดิ
มันนี่มันเลยนี่ เพียเพีย ครับ เพราะว่าหน้าบ่มันถ่วมลายพี่น้องเพราะว่ายานเขามันตายน้ำก้องก้อง เพราะว่าหน้าบ่มันถ่วมลายเนาะยานเขามันสิตายนะ ถ่วมซ้ำนี่ก็โอเคเนาะถ่วมก็แทบไปนะ คือปลาคอนี่
ปลาแข็ง ปลา ขาว
มีแต่เขาสิมุดจิกตีนมาตอนเขาสิเมื่อ อู้ผักนี่เลยถอยไปถอยไปนี่ นี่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 
อู้ดินชนะบ่แล้ว
อืม ทำปีนข้าข้าตัวใหญ่เนี่ย
นั่นก็ฮอดครึ่งนี่
เครื่องนอกว่างก็เดี๋ยวไปถอยไป เออเดี๋ยวได้นะ
และอยู่บ่ทางหลัง
โอ้กินที่มันผ่านเลย เอาลองปลามองคันปลาจีมันมันถือที่นั้นก็ถือพี่น้องเขาก็มาลองใส่มองเรื่องเนาะ แต่เปลี่ยนวิธีหากินหาอยากกันนะ ใช่แต่วิธีชีวิตหากินอยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะ
โอ้
โอ้ยมองในเที่ยวนี่คือมิดเนาะอู้
ดี ปลาปึ๊บมาปั๊บ
เก่ง
เธอบู
ปลาเก่งนี่ปีงกันสุดยอดเลยนี่ เก่งนี่ ขอโทษขออภัยนะพี่น้องคลิปนี้มันหาให้ร้านเขาซื้อกล่องให้เพิ่นก็ยัง งึกงักๆเนาะ ถึงมันเป็นปลาเขามันบ่เขา ชีวิตอีกก็สิสุดแล้วเนาะ
โอ้ปลาโหลอยู่
ปลาอะไร
โอ้ปลาบ่นี่
มันโดดไฟบ่
อาทิตย์
เข้าเลยเนาะ ผู้ใหญ่ ม่วน ไม่อย่างน้อยเดียวถือ อ้าวถือก็ตัวน่ะเบื่อไง
เบื้องนี่มันบ่หมาน ก็นึกว่าแต่เบื้องนี่มันสิหมาน
อืม
น้ำลาย
เอาเนาะเดี๋ยววันนั้นอีกนะ ไม่เพียงเนาะเดี๋ยวไปพอกันอยู่โคจิบพุ่นน่ะ ให้ไปถ่ายบรรยากาศเรื่อง อี พี ที่สองเนาะอยู่โคจิบ
มาบ่
นี่พี่น้องต้นนี่ก็ยามเรียบร้อยเนาะจิกตีนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ได้หลายได้อยู่เนาะหัวไอ้ตันมายังไอ้ตัน มายังขึ้นแม่ขึ้นแม่ขึ้นขึ้นโอ้ยถึกมองไปละ ร้านก็มาเนาะ มาน้ำพ่อน้ำแม่เพิ่น จะมายังจะมายัง บ่ จะมายัง ขึ้นขึ้นขึ้นญาติวิ่งขึ้นเว้ย ร้านก็มาเนาะโอ้โห ป่า
ทำไม
โอ้ยเหยียบป้าแล้วนุบ นี่แหละพี่น้อง ใหญ่ก็มา
โอ้ยมีคนอยากเปิด จะปลาเค็งเนาะ นี่เลยดื้อ
มามาแม่มาแม่นะตั้น
สาม
ใช้ระยะหน่อยมาหน่อย
ยามแม่หน่อยเสริมให้อีกทีหนึ่งนี่ เออยามยามเสริมให้เลย
ตอนนี้ก็ยามมากเนาะรอบแรกพี่น้อง มีบักเป้งใหญ่วะนี่
กำบุคุม
ใช่
ไปเฮ็ดสม
โอ้
โอ้มีแต่ใหญ่เนาะ พ่อเฮ็ดสมคอยบ่เฮ็ด สองตัว
ไอ้แดมนี่เอาเมื่อกินเอาไว้แดมคือบ่เมื่อเนี่ย อ๋อ ตัวบักใหญ่เนาะเพียงเนาะ ตัวคอใหญ่ ขึ้นขึ้นไอ้ตั้นขึ้นขึ้น ด้านกับมาไปไปขึ้นไปเมื่อไปมันนั่นน่ะ เจ้าอย่าบ้ายากเขาจะบ้าบ่ซื้อเค้กมาให้กินจักเทื่ออะไร เออไป นี่พี่น้องปลาเอาเนาะตัดภาพมาหอดเทือน โอ้ ถึงปลามองถึง ปลาจิบนะพี่น้อง เอาที่ไหนแม่
บ่ทันได้นอนเด้อยังบ่ทันได้กินเด้อ
นี่พี่น้อง น้ำมกเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีสบายดีตอนเช้าพี่น้องตัดภาพมาตอนเช้าเนาะ บ่าวสกลสิมายามมองแล้วก็สิมากูมอง มาผู้เดียวมื้อนี้พี่น้อง พวกอ้ายพวกพี่อ้าย พวกอ้ายเพิ่นก็อยู่แต่เช้าอยู่แต่บ้านนี่เพิ่นเพิ่นว่าก็เมื่อบางสี่ห้าโมงเนาะได้ปลาได้พี่น้องเอ้ย บ่าวสกลก็ เป็นรอบตอนค่ำเออรอบตอบแจ้ง ตอนนี้เฮาสิมากูมองก่อนพี่น้องมากับกันตาหน่อยเฮา มองเฮาข้างโคกไว้แล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะบ่าวสกลบ่มีไฟถือกล่องให้เด้อ บ่าวสกลสิถ่ายเอาปลาเบิ่งปลาก่อนเนาะจึงมาสิมากูเอาแล้วก็ปลดเอาปลาโอ้ เห็นเนาะเห็นเนาะขาผูนี่ มีคนเข้ามาแล้วบ่จัก ใช้มาปลดเอา ปลาเค็งนี่พี่น้องตัวหนึ่งเด้อนี่ปลาเค็งเด้อ สองตัวปลาขาว โอ้ปลาคอใหญ่พี่น้องปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่โอ้ มัน มันยังอ่ะ อ๋อ นี่ไงนี่นี่นี่เห็นเนาะ หมองบ่าวสกลจิกตีน นี่ว้า ปลาเจ๊งปลาเจ๊ง นี่เห็นเนาะ นี่อู้เพียบเลยพี่น้องเอ้ยสี่ห้าตัวเลย ม่วงขางโขกเลยอ๋อตัวนี้ยังใหญ่โอ้บ่โคตรส่งมันสำแขนอ๋อเดี๋ยวย่อไว้นี่ตัวนี้พี่น้องโอ้ให้ละเฮ้ยเป็นยังดีบาดเป็นยังดีสมาลามคืออยู่นี่เป็นยังพี่น้องปลาลูก อืมนี่เห็นเหรอปลาขาวปลาคอนี่ผู้ลายแท้ผู้นี่โหโน่สุรุสระอยู่น้องนี่เหรอนี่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 เห็นไหมโอ้โหโอ้ทางมันกระดิ่งนะที่น้องทางมันกระดิ่งเด้อยิงตัวอำรถมันหนึ่งเลยอู้ปลาเค็งปลายังดิ่นอยู่นี่ปลายังดิ่นปลายังปลายังพี่น้องโอ้ปลาขาวหน่อยมันบ่จำดินเนาะเพราะว่ามันเป็นไห่หน้าพี่น้องหน้าหน้าบาสกลบานคันจำดินนี่ถือได้เลยทูตัวนี้ง่ายๆโอ้สำกินเป็นโลเหมือนกันเนาะนี่นี่ปลาเค็งโอ้โหโอ้โหเฮ้ยโอ้ยยังเฮียงลายนี่ขนาดนี้ตัวใหญ่ยังกับขุมอยู่โอ้พี่น้องเห็นไหมเห็นไหมมีตัวใหญ่งามโอ้โหปอทูนี่สุดแล้วเนาะนี่ฮะทุเดี๋ยวเราสักคนขอตัวกูมองปวดปลากับพี่น้องเดี๋ยวจะมาถ่ายเบิ่งบ่ามันสิได้ได้สำไรเนาะไปพอกันอยู่ครัวจิ๊บพุ่นนะพี่น้องมองบ่าวสกลตั้งแคมป์บ้านเนี่ยนี่พี่น้องเด็กๆมาย้อนตอนเฮามาสกลกูมองเขาก็เลยบ่ได้ปลดซ้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันสิสะเวลาเนาะยานจิ๊บเฮาสิแตกอยู่รุมเอาถอกถอกห้ามถอก เต็มกระตามีแต่ปลาซิวปลาหยังแบบปลาทางหน้ามันลงมานะแบบมันแล่นน้ำน้ำมันก็ลงหัวมันก็ถือตอนเฮาเอาเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆปลามองเฮาก็มีตัวใหญ่จังซี่จับที่จะก็จับปากมันที่ยามเหี่ยมีปลาคอใหญ่อีกแล้วนะครับ
นี่เห็นไหม
เอาดีๆเอาดีๆ
นาง
อู้ย
เดี๋ยวไปแล้ว
ใหญ่เลยนะฮะนี่สั่นนึงมาที่ถึงขาวยังขาวผูอยู่สั่นนึงมาสั่นนึงมา
เบิดอ่ะ
นี่เห็นเหรอ
โอ้
ว้ายสะอามัดกดกันดิโอ้คอใหญ่ซ้ำหมอหนับ
อืม ตะวีก็แม่น
มัดกดมาดิเอาเนาะเดี๋ยวว่าสกลพอตัวมัดกดนั่นเด็กๆก่อนเขาก็ไปพอกันอยู่หม่องยามจิ๊บนะพี่น้องหรือบัดโตงเนาะ
น้ำนี่ก็ได้ได้
ไปเดี๋ยวยามจิ๊บก่อนพี่น้องจังคอยเมื่อปลดปลาอยู่เฮือนเนาะ
ไปยังไปยังไป
ไปเด็กๆครับ
มาเร็วๆในที่ตะกล่อง
ตากล้องก็ยังย่างอยู่ตากล้อง
เอาดีๆนะพ่อหนุ่มอันนี้
มื้อนี้เฮาก็สิมาเบิ่งจิ๊บ
นี่นะไม่ยืนอยู่ตัว
จิ๊บ
มาแล้วกระสอบมาที่กระสอบ
ปลาหลาย
นั่งเนาะ
น้ำอยู่นี่ละเออยืนอยู่
ไปไหม
เอา
ตัวอย่างก็ติดตัวนะกระสอบข้างเออถ่ายอยู่ในตัวน้ำมันก็อยากบกเลยนะพี่น้องถ้ากี่ถึงแล้วมาถึงเนาะเดี๋ยวไปรอลุ้นน้ำกัน
ตีกระสอบมันตี
ที่นี่ได้ได้วะเนาะก็จิ๊บที่มันใส่นะครับอย่างเนาะจิ๊บดุมไม่แล้วมันสิได้แล้วนี่มันหนักหัว
เบิ่งจิ๊บ
โอ้หาตี
ตากล้อง
เอาดีน้ำเย็นอยู่วะน้ำ
เห็นเห็นปอยน้ำกระไรปลากระไรได้ปะ
ป้าพออยู่บุ
ใส่ ปลาใส่ใส่ช่วย
ผู้ป้ายมันอยู่ป้ายผู้ป้าผู้มันอยู่ป้ายนะ
นะ
ปลาไม่กว่าเม็ดเลย
ปูผู้ป้า
งูเนาะ
งูใหญ่เนาะเอาบ่งูใหญ่อ่ะ
มานี่
เฮ้ย
เต็มอยู่นะป่า
เต็มเลยนะ
เนี่ยมันจะ
บ่แม่นนิดนึง
ปลาอยู่ตั้งคน
นี่
เฮ้ยโหลดอยู่ มันโหลดมันโหลด
ป้า บ่บี
เห็นอยู่มีอยู่มีอยู่
เอาบีที่ตะกอนก่อน
ขาอยู่เนี่ยนี่มันตกน้ำ
เอ้ยถ่ายเยอะนะ
โอ้สิได้ไปตัวใหญ่เนาะใช่ใช่
สองตัวตัวไง
โอ้ เดี๋ยวไม่ไงโอ้ใส่ว่ามา
เอ้ามันก็เป็นแนวนี้
เนี่ยไม่คนมาเลยว่า ไม่โดนมันจ้ะ เยอะหน่อย
อืม
โอ้ยแบบนี้อยู่แล้ว
อุ้ย
โอ้เลย มาที่เนี่ยมองเองหน่อยคิดอ่ะ คือสอบที่สุด
มีแต่กินเหยื่อเลยโลยอันนี้ปะโค
ไม่เหลือ
มีมีมีสองตัว โอ้โห
ซื้อได้บ่ซื้อได้บ่ไปซื้อไปไปซื้อไปนี่สองหนึ่งนี่ เล็กๆถอก่อนนะโอ้ยเบิดซ้ำนี่เนาะบ่ถือคือว่านี่เนาะบ้านนี่น้ำพุนี่พี่น้องมื้อนี้มันบกเบิดอ่ะ
บะเค็งโต
ไปเอาตัวนี้กระต่ายมาถอกอีกตัวยามตอนฮะ
ที่ได้ปะโค
ที่ได้มันยังหน่อยมันหน่อยสิไป
โตใหญ่
ถอกลง อือ เลือกเลือกตัว ถือตอนมีเท้าน้ำเนาะ
เท่า
ปลาข้าวใส่ใส่นี่
นี่จะกระต่ายเนาะนี่
ปลาหน่อยนึง
อันนั้นเพียงเนาะเดี๋ยวไปพอกันอยู่เฮือนพี่น้องไปเบิ่งปลามองครับผมสิตอกให้พ่อเพิ่นปลด เดี๋ยวว่าสกลมากินข้าวแล้วจังสิมาเผาใหม่เนาะ เห็นว่าทีมงานนายน้องเพิ่นสิมาดินน้ำพวกอยู่ปักเซ่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันว่าสกลสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ ว่าไฟสิมา